ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นสมาร์ทแบนด์ที่เขาเรียกว่ากึ่งๆ เกือบจะไปสมาร์ทวอชนะฮะด้วยด้วยความที่ว่าหน้าจอมันเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าสมาร์ทแบนด์ทั่วไปนะฮะทำให้การมองเห็นหรือว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ iCareuphone ที วี นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวสมาร์ทแบนด์ตัวหนึ่งนะฮะซึ่งค่อนข้างจะมีความคุ้มค่าในราคานะฮะแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆเนี่ยครบครันเหมือนกันนะครับผมซึ่งนั่นก็คือตัว Honor Band หก นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับเป็นสมาร์ทแบนด์ที่เขาเรียกว่ากึ่งๆ เกือบจะไปสมาร์ทวอชนะฮะด้วยด้วยความที่ว่าหน้าจอมันเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าสมาร์ทแบนด์ทั่วไปนะฮะทำให้การมองเห็นหรือว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยราคาเพียงแค่พันประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะที่ผมได้มานะครับก็ถือว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยใช้งานได้คุ้มค่าดีทีเดียวงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีการใช้งานต่างๆเป็นยังไงและมันดียังไงบ้างครับ
เอาละครับก็ตัวกล่องนะฮะ ก็จะมีบอกนะครับแต่เป็นภาษาจีนเนาะก็ขนาดหน้าจอ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นิ้วเป็น AMOLED นะครับแล้วก็ดูเวลา แบตเตอรี่ยาวนานอะไรเงี้ยนะครับผมก็วัด Heart Rate ได้วัดแกะดู ดึงออกมา นี่นะครับเราก็จะพบนาฬิกาตัว Honor Band หก นะฮะอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ หาดูซิ มีสายชาร์จไหม สายชาร์จนะครับเป็นสีขาว นะฮะนึกว่าสีดำเหมือนในตัวนี้แต่ว่าให้มันเป็นสีขาว นะครับ อ่ะประมาณอย่างนี้นะครับสายชาร์จแล้วก็มีเป็นเขี้ยวสองอันอย่างนี้ อ่านี่นะครับ ด้านในมันเป็นประมาณนี้นะฮะก็มีเซ็นเซอร์อยู่ สองสาม ตัวนี่นะครับ แล้วก็ตัวที่ชาร์จนะฮะก็จะเป็นแบบแม่เหล็ก นะฮะแต่ติดฝั่งนี้ไม่ได้นะฮะเห็นไหมติดแล้วมันผิดนะครับ ต้องหันมาติดด้านนี้เข้าด้านนี้นะฮะปุ๊บดูดเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ดูดเข้าไปเลยนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดหรือจะอะไรนะฮะจะเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสายก็เสียบง่ายๆอย่างนี้นะครับนี่คือสำหรับที่ชาร์จมันนะครับ เอาละครับเมื่อได้ตัวเครื่องมานะฮะมันจะมีปุ่มเปิดอยู่ข้างๆนี้นะครับ ก็กดเปิดเลย ค้างไว้อ่ะจะขึ้นหน้าจอ Honor ก็สั่นนิดนึงนะฮะเปิดมาตอนแรกเลยเขาก็จะให้เลือกภาษานะครับอ่ะเราก็เลือกภาษาเป็นอังกฤษไป นะฮะ พอเราเลือกภาษาแต่แรกก็ดีตรงที่ว่ามันจะไม่งงๆต้องมานั่งปรับภาษาทีหลังนะฮะ แล้วก็มันก็จะบอกว่าให้กดเชื่อมต่อนะฮะกับตัว Huawei Health นะครับเป็นแอปที่อยู่ใน Android นะครับผม อ่าซึ่งการเชื่อมต่อก็เป็น Honor Band หก นะฮะหรือว่าจะเป็นการใช้ตัว pairing อ่าเขาเรียกว่าสแกน คิว อาร์ นะฮะเพื่อที่จะกดเชื่อมต่อกับตัวแอปก็ได้นะครับผม ตัวแอปก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ มีคำว่าภาษาไทยจะเป็นสุขภาพนะฮะ ก็คือ Huawei Health นั่นเองนะครับ เข้ามาปุ๊บก็จะให้เราลงทะเบียนก่อนนะครับ ถ้าใครเคยลงทะเบียนแล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผม เอาละครับ ทีนี้เราได้แอปมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะ กดเข้าไปสแกน อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะสแกน ปึ้ง อ่ะ แกนเรียบร้อยนะฮะ ก็กำลังจับคู่นะครับ มันก็จะให้ยืนยันนะครับว่าเชื่อมต่อกับตัวตัวนี้ใช่ไหม กดยืนยัน เรียบร้อยนะครับ จับคู่แล้วนะครับ อ่า ก็มีให้เลือกจะอัปเดตอัตโนมัติหรือเปล่านะฮะ อัปโหลดแพ็กเกจ ไหม เราก็กดโอเค เปิดใช้งานแจ้งเตือนสุขภาพ นะครับ เปิดสลับปิดได้นะฮะ ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะฮะ แล้วทีนี้มันก็มีให้เลือกว่าจะแจ้งเตือนอะไรด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปตั้งดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนั่นเอง หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้
เริ่มมาเรามาดูที่มิติของเจ้าตัวแบรนด์ Honor Band หก ตัวนี้เลยนะครับผม ตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะฮะ แต่ก็คุณภาพค่อนข้างจะดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวความยาวเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสาม มิลลิเมตรนะฮะ ความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตร แล้วก็หนาอยู่ที่ สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับผม หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นิ้วนะครับผม เป็นหน้าจอแบบ AMOLED เนาะ แล้วก็ความละเอียดของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คูณด้วย สามร้อยหกสิบแปด พิกเซลนะฮะ ก็ถือว่าให้ความละเอียดค่อนข้างดี เป็นแบบทัชสกรีนนะฮะ แล้วก็กระจกเนี่ยเป็นแบบ สองจุดห้า ดี Glass ด้วยนะฮะ ทำให้แบบว่ามนลื่นแบบ สัมผัสดีเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะฮะ ที่ตัวนี้ให้มาเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์นะฮะ เป็นแบบ Optical Heart Rate นะครับผม แล้วก็ตัว เอ่อ accelerometer นะฮะ ตัวเซ็นเซอร์ที่ใช้วัดความเร่งนะฮะ การเคลื่อนที่ แล้วก็ gyro นะครับ gyro เนี่ยก็จะเป็นตัววัดแกนต่างๆอย่างเงี้ยนะครับผม อ่ะ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่เนี่ยให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์นะครับผม ใช้งานทั่วไปเนี่ยก็ได้แบบถ้าถ้าแบบใช้งานแบบประหยัดหน่อยก็ได้เต็มที่ประมาณ สิบสี่ วันนะฮะ แต่ว่าถ้าใช้งานทั่วไปอย่างเช่นว่าตรวจจับ Heart Rate ตลอดเวลา หรือว่าตรวจจับการนอนหลับด้วย แล้วก็ออกกำลังกายนะวันละประมาณ สามสิบ นาทีอะไรเงี้ย ก็อาจจะอยู่ได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะฮะ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะแบตเตอรี่อึดใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ การเชื่อมต่อเนี่ยก็เชื่อมต่อโดยใช้บลูทูธเวอร์ชันห้า ด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำให้การเชื่อมต่อนั้นดีมากขึ้นเลยทีเดียว อ่ะมาดูฟังก์ชันการใช้งานทั่วๆไปก่อนฮะ ในหน้าในส่วนของหน้าจอตอนแรกนี่นะครับ นี่ก็คือหน้าจอเป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ หน้าจอนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแบบแจ้งจำนวนก้าวนะครับ แคลอรี่ที่ burn แล้วก็ heart rate นะฮะ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็เวลานั่นเองนะครับ ในขั้นตอนแรกนะฮะเราจะสามารถที่จะเลื่อนไปซ้ายไปขวาได้อย่างนี้นะครับผมเพื่อที่จะเข้าสู่ shortcut ต่างๆนี่ดูนะฮะเลื่อนซ้ายขวาวนไปนะครับกลับมาหน้าแรกแล้วนะฮะเนี่ย เราสามารถที่จะตั้งได้นะฮะว่าเราอยากจะดูอะไรเป็นหลักนะครับหรือว่าไม่ดูอะไรเลยก็ได้ก็คือเอาพวกนี้ออกได้นะฮะเลื่อนซ้ายขวาเนี่ยเราเอาออกกี่อันเพิ่มเข้าไปนะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ในในในส่วนของหน้าจอหลักเนี่ยเราจะเลื่อนจากด้านบนลงมาเนี่ยก็จะเป็นการตั้ง shortcut อีกแบบหนึ่งนะฮะก็คือในส่วนของตัวนี้ก็คือตั้งแบบ ห้ามรบกวนไม่แจ้งเตือนอะไรเลยถ้าเราตั้งเข้าไปแล้วก็เปิดก็คือมันจะไม่สั่นเตือนไม่แจ้งเตือนอะไรเลยนะครับในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดหน้าจอนะฮะกี่นาทีขึ้นอยู่กับเราตั้งนะมันจะอยู่ใน setting อีกทีหนึ่งนะฮะคือแบบเผื่อแบบว่าไม่อยากให้มันดับเองอัตโนมัติซึ่งปกติเนี่ยมันจะดับเองภายในเวลา ยี่สิบ วินาทีฮะหรือว่า ที่เราตั้งไว้นั่นเองนะฮะมันไปตั้งได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเรียกโทรศัพท์นะฮะที่เราแบบหาโทรศัพท์ไม่เจอกดมันก็จะโทรศัพท์นั้นก็จะส่งเสียง I'm here อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของการตั้งเวลาปลุกนะฮะเราก็เข้ามาตั้งตรงนี้ได้เองบวกบวกเพิ่มได้นะครับบวกเพิ่มได้ อยากจะตั้งเวลาเท่าไหร่อะไรยังไงก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับเวลาถอยหลังนะครับก็คือใช้ลู่จากทางนี้ไปอย่างนี้ครับ ทางนี้ไม่ไม่ถอยหลังนะฮะตรงนี้จะเป็นถอยหลังนะหรือว่าจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับก็คือถอยหลังเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ในส่วนของ shortcut ด้านนี้นะแล้วก็ setting ก็มีการตั้งค่าต่างๆเดี๋ยวเราไปดูอีกทีรายละเอียดนะครับ อ่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของลู่จากล่างล่ะเมื่อกี้บนไปแล้วเนาะวันนี้ล่างก็จะเป็น notification นะฮะนี่นะครับ อ่า เราก็จิ้มเข้าไปดูได้นะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ ก็ให้ตัวหนังสือที่ค่อนข้างจะใหญ่ดีนะครับ notification ของเขานะฮะอย่างที่บอกคือข้อดีของตัวนี้คือหน้าจอมันใหญ่ นะครับผม อ่าแล้วก็ให้ตัวหนังสือได้ค่อนข้างใหญ่ด้วยสมมุติตัวนี้นะฮะเปรียบเทียบกันนะครับตัวหนังสือนะฮะเห็นไหมฮะต่างกันเลยคือผมเนี่ย ดูไม่ได้แล้วนะครับคือตัวมันเล็กเนี่ยผมจะเริ่มสายตาดูไม่ได้ตัวนี้คือ Mi Band ห้านะครับผมเอามาเปรียบเทียบไปดูว่าขนาดมันต่างกันประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับใครชอบเนาะขนาดใหญ่เล็กอะไรเงี้ยนะครับผมอ่ะ กับ แล้วก็อันนี้คือในส่วนของ shortcut รูดขึ้นลงซ้ายขวาเนาะทีนี้มาในส่วนของการเข้าเมนูบ้างนะฮะเวลาจะเข้าเมนูต่างๆก็กดที่ปุ่มนี้นั่นเองนะครับผมไปปุ๊บ อ่ะ ก็จะมีเมนูต่างๆให้เลือกดังนี้นะฮะซึ่งในส่วนของ shortcut ตอนแรกเมื่อกี้นี้นะถ้าเราเข้าดูนะมันจะดูรายละเอียดไม่ได้แต่ถ้าเข้าในเมนูเนี่ยจะดูรายละเอียดได้มากขึ้นนะฮะเข้าไปดู walk out นะฮะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีในส่วนของวิ่งกลางแจ้งนะฮะวิ่งข้างนอกแล้วก็วิ่งในร่มก็คือมีเครื่องวิ่งนั่นเองนะฮะแล้วก็เดินนะฮะกลางแจ้งแล้วก็เดินในร่มนะแล้วก็ปั่นจักรยานนะฮะทั้งข้างนอกและข้างในนะฮะแล้วก็ว่ายน้ำนะฮะตัวนี้มันกันน้ำได้นะฮะระดับ ห้า เอ ที เอ็ม ก็คือประมาณ ห้าสิบ เมตรนั่นเองนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องนะฮะเดินแล้วก็เครื่อง อื่นๆนะครับแล้วก็มีอื่นๆด้วยนะฮะจิ้มเข้าไปแล้วก็กดจิ้มอีกทีหนึ่งมันก็จะ ให้เราทำการแบบออกกำลังกายต่างๆ มันก็จะบันทึกไว้นะว่าเราออกกำลังกายประมาณไหน ก็คือมาดูตรงนี้ได้ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ออกอะไรใช่ไหมมันก็เลยยังไม่มีให้เลือกให้ดูนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ Heart Rate นะครับผมจิ้มเข้าไปนะครับ อ่ะ นี่นะฮะ คือปกติแล้วเนี่ยมันจะตรวจจับตลอดเวลานะครับ ผมตั้งเอาไว้อยู่แล้วนะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอ่ะนี่นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะฮะในการตรวจจับ Heart Rate นะครับ ที่มันก็จะวัดไปเรื่อยๆนะครับวัดไปเรื่อยๆ สามารถที่จะตั้งเตือนได้นะฮะว่าถ้าเกินเท่าไหร่ให้เตือนอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ ออกจาก Heart Rate มาปุ๊บก็จะเป็น วัดออกซิเจนในเลือด ตัวนี้นะฮะ จิ้มเข้าไป มันก็จะบอกว่าอ่ะต้องตั้งประมาณนี้อยู่ประมาณนี้อ่ะอยู่เฉยๆนะ ไป นี่มันก็จะวัดไปเรื่อยๆนะฮะ ดู ซึ่งถ้า เท่าที่ผมดูใน Huawei Health นะฮะเขาบอกว่าควรจะสักประมาณไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ เนาะคือถ้า เก้าสิบ ขึ้นไปนะโอเคนะครับก็จะได้ประมาณนี้ นะฮะอ่ะแล้วก็วัด Heart Rate ไปในตัวด้วย ประมาณนี้นะครับ ค่าออกซิเจนในเลือด แล้วก็ activity record นะครับอันนี้ก็จะบอกเราว่าเออเราแบบในระยะเวลาหนึ่งเราทำอะไรไปบ้างนะฮะเดินไปเท่าไหร่ step เท่าไหร่ แคลอรี่ burn เท่าไหร่อะไรเงี้ยรายละเอียดก็อยู่ในนี้เลยนะครับจริงๆไปดูรายละเอียดได้ในส่วนของ Huawei Health เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของการตรวจจับ การนอนนะฮะเนี่ยก็จะบอกว่าโกควรจะต้อง แปด ชั่วโมงนะฮะ นอนตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลาไหนจริงๆแล้วไปดูรายละเอียดได้อีกทีว่าเรานอนแบบว่า มากน้อยแค่ไหนนอนแบบลึกเท่าไหร่อะไรยังไงเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Huawei Health เนาะ แล้วก็ในส่วนของ Strength นะฮะอันนี้ผมก็ตั้งให้มันตรวจจับอัตโนมัตินะฮะว่าเออมีค่าความเครียดสูงไหมอะไรเงี้ยถ้าสูงมากเดี๋ยวมันก็จะเด้งเตือนขึ้นมานะครับผม ในส่วนของเมนูต่อมานะครับก็คือการ แนะนำวิธีการหายใจนะครับผมเราก็สามารถที่จะกดเลือกนะครับนี่มันก็จะสอนเราเนาะอ่ะ หายใจเข้า อย่างนี้นะครับ แล้วก็หายใจออก หายใจเข้า นี่เห็นไหมฮะมันก็จะ เราก็หายใจตามวิธีที่เขาบอกมันก็จะเป็นเหมือนกับการทำให้เราผ่อนคลายนั่นเองนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ในส่วนของการควบคุมเพลงนะฮะก็เลื่อนซ้ายขวาหน้าหลังนะฮะเล่นเพลงหยุดอะไรเงี้ยนะครับเล่นได้แล้วก็ควบคุม volume ได้นะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าจะใช้กับในส่วนของเครื่องอื่นๆที่ไม่ใช่ Huawei เนี่ยจะควบคุม volume ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าถ้าใช้กับ Huawei จะโอเคเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ notification ตรงนี้นะฮะก็สามารถที่จะเข้าไปดู notification การแจ้งเตือนต่างๆได้นะครับ มีแอปอะไรที่มันแจ้งเตือนเรามานะแล้วก็ในส่วนของสภาพอากาศนะฮะตรงนี้เนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนเรานะฮะว่ามีสภาพอากาศเป็นยังไงวันเวลานี้นะอ่ะวันนี้พรุ่งนี้วันต่อๆไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้เราดูได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Alipay อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการจ่ายเงินนะฮะก็มันจะใช้กับไทยยังไม่ได้ตอนนี้แล้วฮะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับพวก เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของนาฬิกาจับเวลานะฮะนี่จับเวลาไปตามที่ต้องการนะครับหรือหยุดไปประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเวลาที่เราจะตั้งหรือเราจะตั้งเอ่อเราจะทำอะไรสักอย่างนะภายในห้านาทีเนี่ยอ่าห้านาทีเสร็จหรือเราจะแพงห้านาทีอะไรเงี้ยนะเวอร์จริงๆเลยนะครับประมาณนั้นนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของการตั้งปลุกนะฮะจะตั้งปลุกกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็บวกเพิ่มได้นะฮะอยากจะตั้งปลุกกี่โมงอะไรเงี้ยนะครับก็ตั้งไปวันไหนบ้างอะไรอย่างนี้หรือว่าไม่เลยอ่าอะไรประมาณนี้นะฮะเลือกไปอะไรประมาณนี้ครับการตั้งปลุกแล้วก็ในส่วนของการเปิดนะไฟฉายนั่นเองนะครับสว่างแสบตาดีเหมือนกันนะตอนคืนเนี่ยแล้วก็กดตรงนี้ก็จะสำหรับเรียกโทรศัพท์นะฮะถ้าเราหาโทรศัพท์ไม่เจออะไรอย่างนี้นะฮะเมนูต่อไปอันล่างสุดเลยคือการตั้งค่านะการตั้งค่าหลักๆก็จะมีในส่วนของ Display หน้าจอนั่นเองอ่ะการตั้งค่าในส่วนของหน้าจอนะครับผมก็จะมี Watch Face นี่เลือกได้นะฮะ Watch Face ที่เราต้องการอยากจะได้แบบไหนก็เลือกไปนะครับเลือกได้เราก็จิ้มไปจริงๆเราสามารถที่จะโหลดเพิ่มได้นะฮะไปตั้งใน Huawei Health แล้วก็สามารถที่จะโหลดเพิ่มได้นั่นเองนะครับ Display หรือว่าเราจะตั้งเป็น Display มันจะมีอันนึงเนี่ยชื่อว่า Gallery ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกรูปภาพในโทรศัพท์มือถือเราตั้งได้นะอันนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วพอเราเลือกก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือรูปที่ผมเลือกมานะฮะให้ใช้สำหรับเป็น Watch Face นั่นเองนะครับอ่ะการตั้งค่ามีอะไรอีกหน้าจอก็จะมี Favorite อันนี้ก็คือเป็นหน้าจอที่เราเลื่อนซ้ายขวาในหน้าจอแรกเลยนะฮะที่จะดูอะไรเป็น shortcut นะครับผมที่เราจะดูบ่อยๆก็ประมาณนี้เลือกได้ลบได้ออกเอาออกได้นะฮะอยากเอาอะไรออกเช่น Sleep ไม่ดูละหรือว่าเอ่อไอตัว Activity Record เราไม่ดูเราก็ลบออกไปนะครับผมอ่าในส่วนของ Favorite ก็จะหายไปนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูออกมาหน้าแรกก่อนนี่นะฮะ Activity ก็จะหายไปแล้วเห็นไหมครับอ่าอะไรที่เราดูบ่อยๆแล้วก็เลือกมาในส่วนของตัว Favorite นั่นเองในส่วนของ Display นะฮะแล้วก็ในส่วนของการตั้งความสว่างเนี่ยก็เลือกได้นะจะเอาตั้งระดับไหนระดับสองระดับสาม สี่ ห้านะครับผมห้าก็เยอะสุดนั่นเองแล้วก็ในส่วนของ Advanced เนี่ยตั้งได้ว่าจะให้ หน้าจอปิดถ้าไม่ได้ทำอะไรภายในกี่วินาที อันนี้เป็นวินาทีเนาะสมมุติผมตั้งไว้ ยี่สิบ วิ อ่าแล้วก็ในส่วนของ Screen On ตรงนี้เราก็เลือกนะฮะตอนแรกๆที่เราตั้งเป็น สมมติตั้งเป็นสิบไว้นะฮะ ออกก่อน อ่าในหน้าแรกนี่เอง นะครับ ในส่วนของหน้าแรกเนี่ยเราเลื่อนลงมาตรงนี้นี่ไงที่เมื่อกี้เราผมบอกนะฮะเราเลือกเป็นตอนนี้เป็นสิบแล้วเห็นไหมฮะ นั่นคือตรงนี้นั่นเอง นะครับผมส่ง Advanced ตรงนี้นะฮะ อ่ะในส่วนของ หน้าจอผ่านไปแล้วก็มาในส่วนของการตั้งค่าการสั่น ก็ตั้งได้ว่าจะเอาแบบสั่นแรงสั่น เบาอะไรเงี้ยนะฮะไอ้ soft นี่คือเบาเนาะ strong นี่คือแรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้ามรบกวนนะฮะเลือกเป็นได้ว่าจะเปิดแบบไม่ให้สั่นเตือนเลยทั้งวันหรือว่าจะตั้งเป็นเวลาก็ได้นะฮะเราเลือกตรงนี้เราก็ตั้งเวลาได้ว่าอยากจะให้สัก เอ่อเริ่มจาก นี่เที่ยงคืนจนถึงเจ็ดโมงนะฮะจิ้มไว้ จนถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยห้ามเตือนเรานะ อ่าเราจะนอนหรืออะไรก็ว่าไปนะครับหรือจะประชุมก็ตั้งได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ workout setting ก็เลือกเป็น auto detect ว่าแบบเฮ้ยตรวจจับอัตโนมัตินะว่าเรากำลังจะแบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยแล้วก็ในส่วนของ system นี่ก็จะมี restart เครื่องนะฮะปิดเครื่องแล้วก็ในส่วนของ reset เครื่องแบบเหมือนล้างเครื่อง hard reset นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ Help ก็เป็นคู่มือต่างๆแล้วก็ About นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเครื่องนะฮะ อ่า ว่าเป็นเวอร์ชันอะไร เอส เอ็น อะไรโมเดลอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่นี่คือในส่วนของการ ตั้งค่านั่นเอง อ่ะเมนูต่างๆก็หมดแล้วนะครับจริงๆเนี่ยมันก็จะมีอีกเมนูหนึ่งนะฮะตอนนี้ผมไม่ได้ใช้กับโทรศัพท์ Huawei มันเลยมองไม่เห็นนะครับซึ่งมันก็จะเป็นเมนูสำหรับการ control การถ่ายรูปนะฮะเวลาแบบถ้าใช้กับโทรศัพท์ Huawei หรือ Honor เนี่ยมันก็จะมีเมนู เกี่ยวกับชัตเตอร์มาให้นะฮะก็เวลาเราสั่งถ่ายรูปผ่านตัว band ตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อความสะดวกมากขึ้น
ตัว Honor Band หก เนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนเมื่อเรานั่งนานด้วยนะครับ ก็จะมีแอนิเมชันและก็การสั่นเตือนนะครับ ให้เราลุกขึ้นมาออกกำลังกายบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวลองเปรียบเทียบความเร็วในการพลิกขึ้นมาดูนาฬิกากันดูนะครับ นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวที พอวางไปมันก็จะดับไปใช่ไหมฮะ ขึ้นมาดู เนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ active ขึ้นมาเร็วหน่อยนะครับเวลาจะดูเวลาดูอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำให้เราแบบดูแล้วทันใจประมาณนั้นครับเอาละครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการทำงานของ Huawei Health นะครับกับ Honor Band หก นะฮะที่มันเชื่อมต่อกันนะฮะ ก็ในส่วนของแท็บแรกนะฮะแท็บสุขภาพตรงนี้นะฮะก็จะมีการแจ้งเตือนว่าเเดินไปกี่ก้าวอะไรเงี้ยก็คือมันก็จะเชื่อมต่อกับตัว Honor Band หก อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ใช้เวลาทำงานทั้งหมดกี่นาทีไปกิโลกี่กิโลแคลอรี่อะไรอยู่ตรงนี้นะครับบันทึกการออกกำลังกายอื่นที่เคยทำเอาไว้นะครับ Honor Band หก ตัวนี้ แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจนะฮะเข้าไปดูได้นะครับก็นี้ก็คือเป็นช่วงระยะเวลานะฮะที่มันตรวจจับแบบอัตโนมัติเนาะตรงนี้นะฮะตรงนี้คือช่วงเวลาที่ผมถอดแล้วนั่นเองก็ไม่มีนะฮะคือถ้ามันผมตั้งให้มันตรวจจับอัตโนมัติก็คือมันก็จะตรวจเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการนอนหลับนะฮะนี่เมื่อคืนนี้นะครับก็นอนไปกี่ชั่วโมงนะฮะนอนหลับสนิทนะฮะเป็นสีม่วง นอนน้อยนะหลับไม่สนิทมากก็จะเป็นสี ม่วงอ่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของนอนหลับเลนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็แจ้งมันก็จะบอกด้วยนะฮะว่าเป็นคะแนนกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ ไม่ดีหรือยังไงเนี่ยก็จะมีการแจ้งด้วยว่าเออควรจะทำยังไงออกกำลังกายไหมก่อนนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะแจ้งว่าเออเนี่ยนอนเท่าไหร่นอนน้อยสูงไหมหรืออะไรอย่างงี้นะครับอ่าก็บอกรายละเอียดด้วยว่าเออเฮ้ยเรานอน เป็นยังไงไม่ดีสัปดาห์นี้ดีไหมอะไรเงี้ยก็แจ้งก็ถือว่าดูได้นะครับแล้วก็ในส่วนของความเครียดนะฮะผมก็ตั้งให้จับแบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันฮะมันก็จะบอกว่าเออช่วงวันนี้นะช่วงเวลานี้ของวันเนี่ยเท่าไหร่แต่ก็ไม่ไม่ไม่เคยสูงนะใส่วันนี้ไม่เครียดนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ ออกซิเจนในเลือดนี่ก็คือเราต้องกดวัดเองนะฮะแล้วก็มันก็จะแจ้งบันทึกเอาไว้นี่เองว่าช่วงนั้นช่วงนี้ออกซิเจนในเลือดสูงมากน้อยแค่ไหน อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ปฏิทินรอบเดือนตรงนี้เราไม่ได้ใส่ไว้เนาะก็สำหรับผู้หญิงนะครับก็จะได้เช็คได้แล้วก็ในส่วนการออกกำลังกายนะฮะ workout ก็คือ ถ้าเรามีการใช้แอปนี้ในการ จับการวิ่งนะฮะเวลาเราไปออกกำลังกายเงี้ยก็จะเข้ากับพวก Honor Band หก ตัวนี้นะฮะเพื่อที่จะวัดการเขาเรียกว่าอะไรนะ วัดอัตราการเต้นหัวใจแล้วก็มาคำนวณแคลอรี่ที่เราใช้ไปนะฮะแล้วก็ในส่วนของการเนี่ยก็จะมีพวกทิปแนะนำต่างๆนะฮะแบบ จะ แบบเนี่ยทำอะไร บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ strength เป็นอะไรยังไงก็มาดูในส่วนของแนะนำต่างๆตรงนี้แล้วก็ในส่วนของการควบคุมตัวเครื่องนะฮะนี่เกี่ยวกับตัว Honor Band หก ตัวนี้นะฮะ อุปกรณ์ต่างๆที่เชื่อมต่อตัวนี้ก็มี Honor Band หก ตัวเดียวนะครับผม จิ้มเข้าไปนะฮะ มันก็บอกเชื่อมต่อแล้ว นะมีการแจ้งระยะทางระยะ จำนวนก้าวแล้วก็นับปัดนาฬิกาตรงนี้นะฮะกดเพิ่มเติมเข้าไป อันนี้ก็คือที่เรา จะสามารถโหลดมาใช้งานได้นะฮะก็มีน่ารักหลายตัวนะฮะแม่หมูตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลือกได้นะฮะเนี่ยที่จะไปกดดาวน์โหลดมาได้นะครับกดติดตั้งมันก็โหลดเข้ามาในตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของฉันนี่ก็คือ ที่เรามีอยู่แล้วที่เราโหลดมาในเครื่องตอนนี้นะครับผม ในส่วนของการตั้งค่าที่ผมเคยบอกว่าเราสามารถที่จะเลือก Watch Face Gallery ตัวนี้นะฮะเราก็เลือกรูปที่เราต้องการได้นะครับผมเรากดบวกตัวนี้ เราก็เลือก Gallery นะฮะจากคลังภาพเราก็เลยเราก็เลือกได้นะฮะสมมติเราจะเลือกตัวนี้ อ่ะ ปึ้ง ก็จะมีรูปสองรูปละ ว่าเราอยากจะใช้รูปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับกดบันทึกไปมันก็จะโหลดเข้าตัว Honor Band หก ตัวนี้นะฮะนี่ผมก็ใช้ตัวนี้อยู่เนาะ อ่ะ อันนี้คือการโหลดตัว Watch Face ที่เราชอบนะฮะ เลือกตรงนี้ได้เลยครับหรือจะเลือกจากตัวนี้ก็ได้แต่ในกรณีจะตั้งรูปภาพก็ต้องเลือกจากตัวนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของการ ตั้งค่านะฮะการตรวจสุขภาพต่างๆนี่ก็คือ ให้มันตรวจจับการนอนตรงนี้นะฮะเราก็เปิดใช้งานไป to sleep นะฮะแจ้งเตือนกิจกรรมนั่งนานเกินหนึ่งชั่วโมงนะฮะก็จะแจ้งเตือนเราขึ้นมานะฮะมีรูปเดี๋ยวผมแสดงรูปขึ้นมาประมาณอย่างนี้นะครับผมแล้วก็การตรวจจับหัวใจแบบต่อเนื่องไหมอ่าเราก็ตั้งไปนะครับทดสอบความเครียดอัตโนมัติเราก็ตั้งไปนะครับ มันก็ตรวจจับไปให้ แล้วก็การแก้ไขปัญหาต่างๆกับเครื่องนั้นๆนะฮะเราก็เลือกได้ว่าตอนนี้เรามีปัญหากับเครื่องนี้นั้นที่เราใช้อยู่นะครับวิธีใช้ต่างๆก็อยู่ตรงนี้นะฮะ จะ pairing กับตัวไหน การแจ้งเตือนนะฮะก็คือการตั้งปลุกนั่นเองตรงนี้เราสามารถที่จะเข้าไปลบหรือเพิ่มเติมได้ นะครับแล้วก็รายงานสภาพอากาศนะฮะรายงานสภาพอากาศก็เราก็เปิดนะให้มันส่งข้อมูลมาที่ตัว Honor Band เพื่อที่เราจะได้ดูจากตัวแบรนด์ได้เลยนะครับ แล้วก็การแจ้งเตือนต่างๆตรงนี้นะครับก็เลือกได้ว่าเราจะเปิดแจ้งเตือนไหมหรือว่าไม่เปิดแล้วก็ มีอะไรบ้างที่จะแจ้งเตือนนะฮะมี ไลน์ มี Facebook มีข้อความ เอส เอ็ม เอส นะฮะ Messenger หรือจะให้ Gmail แจ้งเตือนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะมันก็จะเด้งขึ้นมาเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็การตั้งค่าอุปกรณ์ก็มีอะไรบ้างเปิดการควบคุมเพลงนะฮะแจ้งเตือนถ้าแบบไม่ได้เชื่อมต่อกับ Honor Band เนี้ยมันหลุดเงี้ยก็แจ้งเตือนไปนะฮะแล้วก็ยกมือขึ้นเพื่อปลุกก็คือการที่จะพลิกแล้วก็ดันขึ้นมาหมุนอย่างนี้แล้วก็ให้มัน ตั้งให้มันเปิดหน้าจอนั่นเองนะครับแล้วก็เลือกใช้ไป แล้วก็ การรีเซ็ตเครื่องอันนี้เราไม่ไม่ไม่กดนะฮะถ้าเรากดไปเดี๋ยวมันก็จะล้างจากเครื่องนั่นเองแล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์นะฮะเราสามารถที่จะอัปเดตเฟิร์มแวร์จากตัวเครื่องได้เลยจากที่ผมกดอัปเดตไปในช่วงต้นๆคลิปนะฮะนั่นเองนะครับผมเรากดตรวจหาการอัปเดตนะตอนนี้ไม่มีเฟิร์มแวร์ใหม่นะฮะก็ลองตรวจสอบบ่อยๆก็ได้ครับเผื่อมีเฟิร์มแวร์ใหม่จะได้แบบเผื่อมันแก้บั๊กในหรือว่าทำให้ตัวเครื่องทำงานเสถียรขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถกดอัปเดตเฟิร์มแวร์จากตัวเครื่องนี้ได้นะครับผม แล้วก็รายละเอียดข้อมูลต่างๆนะฮะของฉันเองนะครับผมก็อยู่ตรงนี้นะฮะเราก็มาใส่ข้อมูลของเราเข้าไป นะครับนี่ประมาณนี้เปิดซิงอัตโนมัติไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมแบ่งปันข้อมูลสามารถที่จะแบ่งปันข้อมูลที่เราบันทึกไว้ใน Huawei Health เนี่ยไปที่แอปอื่นๆได้นะฮะตอนนี้ผมก็มี Google Fit กับ MyFitnessPal อยู่ในนี้นะครับก็เรากดแบ่งปันไปได้นะครับ นี่ก็คือการใช้งาน Honor Band หก กับตัว Huawei Health ในโทรศัพท์มือถือนะครับ เอาละครับเป็นไงครับหลังจากที่ผมรีวิวการใช้งานต่างๆของตัวเครื่องนะฮะตัว Honor Band หก ตัวนี้ให้ทุกท่านได้ดูแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าฟังก์ชันต่างที่มันให้มาแล้วก็ การทำงานของมันเนี่ยถือว่าคุ้มค่าในราคาพันนิดๆที่ผมได้มาคือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมถึงจะเป็นเวอร์ชันจีนแต่ก็สามารถที่อ่านแบบภาษาไทยได้นะแล้วก็ดูการแจ้งเตือนเป็นภาษาไทยได้ตัวหนังสือเนี่ยใหญ่ชัดเจนดีทีเดียวนะครับแล้วก็ การตรวจจับ step การ เดินของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเที่ยงตรงแม่นยำดีเหมือนกันฮะเพราะว่าอย่างเวลาผมนั่งมอไซค์เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะสั่นจะอะไรเงี้ยมันก็การ step การเดินมันก็ไม่ขึ้นนะหรือว่าแม้แต่นั่งรถนะฮะนั่งรถนานๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ขึ้นไม่อะไรถึงผมจะขยับมือจะอะไรก็เถอะมันแสดงว่ามันมันใช้การตรวจจับหลายๆอย่างนะในการตรวจจับ step การเดินหรือว่าการออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างแม่นแล้วก็มีการตรวจจับพวกการนอนแล้วก็ออกซิเจนความเครียดอะไรเงี้ยค่อนข้างจะครบเหมือนกันแล้วก็แจ้งเตือนเวลานั่งนะฮะนั่งนานๆไม่ได้ออกกำลังกายเงี้ยก็เอ้ย ออกลุกขึ้นมาขยับบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ถ้าใช้กับพวกเอ่อ Honor หรือว่า Huawei เนี่ยก็จะมีชัตเตอร์กล้องนะฮะสามารถที่จะกดชัตเตอร์กล้องได้ด้วยก็ถือว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยครบครันดีทีเดียวแล้วก็ตัวเครื่องไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรนะครับก็พกพาสะดวกแล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็อยู่ประมาณสิบแปดกรัมนี่ก็แทบไม่ค่อยรู้สึกนะฮะแล้วก็สายนี่จริงๆมันสามารถเปลี่ยนได้นะถ้าแบบมีขายในอนาคตเราสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ต่างหากด้วยนะฮะเผื่อแบบมีสายสวยๆอย่างที่เราต้องการด้วยนะครับแล้วก็เข้ากับพวก Huawei Health ในการแบบตั้งค่าหรือว่าดูการต่างๆได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องที่คุ้มค่านะฮะและครบครันในราคานี้เลยนะครับยังไงก็ถ้าชอบใจนะฮะก็ลองแชร์ให้เพื่อนๆหรือว่าเอาไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อดูนะครับสำหรับวันนี้ icareuphone ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ